สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็มาเล่นด่านฟุตบอลกันนะคะ โอเค คุณคุณเจนอยู่สีแดงนะคะ
สีอะไรอะ
สีแดง สีแดง
โอ้ยเออเลอร์อะ
เอา error เหรอ
ใช่จ้ะ
แต่ฉันจะไปอยู่ทีมเดียวกับเธอ
เออ
เดี๋ยววันนี้เราก็จะเล่นด่านฟุตบอลนะคะ และเราก็จะ อุ๊ยเออ
คุณนี่กากมากเลยอะ
error อะ ใส่ผัดสามเกลอ
อุ้ยไม่เข้า
มา มา และ และเราก็จะมาเล่านิทาน เอ็มบัปเป้หรือนักฟุตบอลชื่อดังๆ นิทานก่อนนอนที่ทำให้เด็กงงนะคะ
อย่า
โอเค แต่มีอยู่ว่ากระครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีเอ็มบัปเป้คนหนึ่งอยู่กับอยู่กับเมสซี่
ในเมสซี่นั้นก็ต้องการโทรไปหาโรนัลโดทำให้โรนัลโดนั้นรำคาญเป็นอย่างมาก
ทำให้ทำให้เมสซี่นั้นโกรธและจึงต่อยตูดโรนัลโด
แต่โรนัลโดนั้นก็พูดสู้
<laughs> แต่ทุกคนนั้นก็และทุกคนนั้นและไม่ใช่และ และเอ็มบัปเป้ก็ตกใจเป็นอย่างยิ่งเพราะเขาไม่เคยเห็นโรนัลโดทำเป็นอย่างนี้มาก่อน
และอยู่ดีๆโรนัลโดนั้นก็วิ่งออกสนามฟุตบอลไปเพราะว่าจะไปพูดสู้
ทำให้ทำให้โรนัลโดนั้นอายมากจน โรนัลโดได้มาหาเรื่องเอ็มบัปเป้
และเอ็มบัปเป้ก็บอกว่า คุ้มเกี่ยวอะไร
และทำให้ และทำให้เอ็มบัปเป้นั้นสู้กับโรนัลโดนั้นคือการตดไฟใส่ระเบิด นั่นคือตดระเบิด ไฟใส่ เอ็มบัปเป้เอ้ยไม่ใช่อะไรนะ อุ้ย ว้าย
และโรนัลโดนั้นก็บอกว่าสู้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 
ทำให้ทำให้ทุกคนนั้นดีใจมาก
และอยู่ดีๆนั้นโรนัลโดก็ลงมาในสนามฟุตบอลอีกครั้งหนึ่งและโดและเขาก็เจาะลูกบอลให้มันเป็นรู
ทำให้ลูกบอลนั้นมันกลายเป็นหลุมแบล็คโฮล
และอยู่ดีๆและโรนัลโดเขาเขารู้สึกเบื่อจึงขโมยมอเตอร์ไซค์ของพิธีกรมาขับไปแบ็คโฮ
ทำให้ทำให้เอ็มบัปเป้นั้นอิจฉาริษยาทำให้เอ็มบัปเป้นั้นต่อยตูดโรนัลโดไปเสียล้านภพแสนล้านชาติ
ใครนะเมื่อกี้ใครใครใครอะไรนะใคร
เอ็มบัปเป้
เออและเอ็มบัปเป้นั้นก็รู้สึกสะใจไปอย่างมากจึงทำให้โรนัลโดนั้นเกลียด เอ็มบัปเป้เข้าไส้
ทำให้เอ็มบัปเป้กับโรนัลโดสู้รอบที่ร้อยล้านพันรอบ
เฮ้ยพี่พี่อย่าแย่งดิ
และเขา และเขานั้นก็ได้และเขานั้นก็ไปที่ในขุมนรกแห่งอเวจี เธอเล่าสิคะ
และโรนัลโดนั้นก็ไปปล้นของที่แมคโครทำให้เจ้าของแมคโครนั้นต้องลงมาดูเอง
ใช่ทำให้ทำให้แจ็คแมคโครนั้นโผล่ออกมาและทุกคนนั้นกรี๊ดเพราะชอบแจ็คแมคโคร
แล้วโรนัลโดก็บอกว่าสู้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 ว้าว
และทุกคนนั้นก็อยู่กันอย่างสงบจบอย่างบริบูรณ์ อะไรนะ สู้กันตั้งนานสรุปทีมนู้นชนะ เชื่อ
ไม่ยอมมาอยู่ทีมฉันเอง เออ ก็ไม่อยู่ไม่ได้
ต่อไปเรื่องอะไรดีคะคุณวิด้า
เรื่อง
ราพันเซล
อุ้ย
เรื่อง เรื่องเอลเซ่
เอลเซ่ กันละครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีพี่น้องสองคนที่พ่อแม่นั้นได้ตายเพราะเรือล่ม
และและพี่คนพี่ชื่อเอลเอลเซ่คนน้องชื่อพูเซ่
เอเซ่กับพูเซ่นั้นรักกันมากแต่มีวันหนึ่งที่เขาต้องแตกแยกกันเมื่อเอลเซ่เกือบทำให้น้องเขา พูเซนั้นจากโลกนี้ไปเพราะได้เพราะทำอึ่งอ่างทอดกรอบมาให้น้องกิน
และอยู่ดีๆพูเซ่ก็บอกขึ้นมาว่า คอยเจอจิ้งจกอยู่ในห้องน้ำ
พูเอเซ่นั้นก็ไม่อยากทำร้ายน้อง เอเซ่นั้นก็เลยต่อยตูดน้องไปทำให้น้องนั้นกระเด็นออกไปจากโลกนี้สิบปี พอเอลซ่าอายุสิบปีแล้ว เอลเซ่ที่อายุห้า เอลเซ่ที่อายุหนึ่งขวบตอนนั้น ตอนนี้ก็ห้าขวบแล้วทำให้ พูเซนั้นนั้นกรีดลั่นบ้านและทำให้เอลเซ่นั้นต้องปล่อยพลังน้ำแข็งใส่ตูด
และท่านแม่ก็ได้บอกว่า นี่เยเอลเซ่เธอต้องย้ายออกไปอยู่ประเทศไทยแลนด์
แล้วก็ได้เจอกับคุณโรนัลโด โรนัลโดนั้นก็ได้เป็นก็โรนัลโดนั้นก็ได้เป็นแฟนกับเอเซ่แล้วทำให้พูเซนั้นได้ได้ความอิจฉาริษยาจากพี่สาวตัวเองมาอย่างยิ่ง
และอยู่ดีๆพูเซ่ก็ได้บอกกับพี่สาวว่า ก็ได้บอกกับพี่สาวว่า ไปเอาไม่ใช่ และและอยู่ดีๆน้องน้องพูเซ่ก็โทรมาหาพี่เอลเซ่ว่า ดบดบดบเอสเแล้วก็กดวางไปเลยทำให้พี่เอลเซ่รำคาญเป็นอย่างมาก
ทำให้ทำให้บ้านเมืองชุลมุนชุลเก
เจ
แล้วต่อสิคะ
อืม แล้วท่านแม่ก็ได้โทรมาบอกอีกรอบหนึ่งว่า
ท่านแม่ตายค่ะ
เออแม่ตายแล้วท่านพ่อก็ได้โทรมาบอกว่า
ไม่พ่อแม่ตาย
แล้วเจ้าชายก็ได้โทรมาบอกกับ อะไรนะ
ภูเซกับ
เออ เอลเซ่ว่าอย่าให้น้องมาพูดว่า
เอเซ่
อย่าให้น้องมาพูดว่าดอบดอบดอบดีเจติดขาดไม่งั้นน้องจะกลายเป็นปีศาจ
ทำให้เอเซ่กลัวมากจึงทำให้ตดใส่โทรศัพท์ทำให้โทรศัพท์พังไปหมด
แล้วพอโทรศัพท์พังก็มีเจ้าชายมาหาที่บ้านแล้วเขาก็บอกว่าก๊อกก๊อกเปิดประตูให้เขาหน่อย
อุ้ย อะไรอ่ะ ผู้แพ้อีกแล้วดูทีมฉันสิมีแค่สามคนเอง
และอยู่ดีๆก็มีเอ็มบัปเป้เข้ามาบอกว่า ฟูซิซูรู
จูบิซูซูคือแปลว่าอะไร เอลซ่าพูด
แปลว่า แปลว่าแล้วเขาก็พูดอีกว่าสู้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 
จบอย่างบริบูรณ์ โอเคนะคะสำหรับนิทานเรื่องสองเรื่องนี้ขอจบเพียงอย่างเท่านี้นะคะทุกคน บ๊ายบาย